พี่ไม่ใช่ชายชอบชิม
โอ้ยได้รุ่นย่าเป็นแฟน
เที่ยวลองลิ้ม ไปทุกรส ถึงจะอาหาร จานสด ก็ไม่เที่ยวสด ไปทุกซอย
เชื่อได้ยังไง
ก็เพราะว่าพี่ ลักหล่อน รู้ไหมพี่นอน ไม่หลับ
พอได้เป็นเมีย ของพี่ปั๊บ
ไม่ล่ะ
เดี๋ยวพี่ก็จับน้องปล่อย
ไม่พี่จูบ
ตายแล้ว
พี่กอดไม่แล้ว
ทำอะไรเนี่ย
แล้ว
บอกว่าอย่า
ดูสิ
ไม่ได้เกรงใจเราเลย
ไม่แล้ว
ไม่ได้อายผีสางกับนางไม้เลย
นะ ไม่พี่จูบ
อย่านะ
พี่กอด เถิดนะไม่ยอดดวงใจ
ฉันบอกให้ปล่อย แล้วถอยไป แล้วนี่ ทำไมยังปล่อย
เอายังไงนะเนี่ย
ขนลุกหมดเลย
ขอ ให้พี่จูบ สักครั้ง เพราะพี่กำลัง ออกรถ
พอแก้มฉันถูกจมูกเขาบด เธอกรามมีรส อร่อย
เพราะใจพี่เสียว จึงเหนียวลัด
โอ้ยใจ แทบขาด หลุดลอย
บ่อยนะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
อุ้ย
กลับได้แล้ว
หน้าไม่อาย
อย่ามาทำอย่างนี้บ่อยๆนะอยู่มาตั้งนานใจแตกหมด
ครับ
สัญญานะ
แล้ว ผมจะมาหาคุณนะครับ
โชคดี เสียนะจ๊ะ
นี่เธอ
ทำไมจ๊ะ
เธออยู่โรงละครมานานหรือยัง
โอ้ยก็อยู่มานานแล้วล่ะจ้า
เธอเข้ามาอยู่ตั้งแต่เมื่ออายุเท่าไหร่
ฉันน่ะโดนหลอกมา
ถูกหลอกมา
ใช่
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบสาม
โอ้โหใช้แรงงานเด็กนี่อายุสิบสามแล้วเธอทนได้เหรอ
ฉันทนไม่ได้นะสิ
เธอทำยังไง
ฉันหนีเลย
ถูกหลอกมาใช้แรงงานเด็ก
อายุสิบสาม
หนีมาตอนไหน
สี่สิบ ไปแล้วนะ
โอ้โหทำไมอยู่ทนจังวะเนี่ย
อ้าว
สวัสดีครับครู
เออเออไหว้พระไหว้พระมีธุระอะไรพวกคุณ
จ้า
อ่านั่งนั่งกันนั่งนั่ง
เดี๋ยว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 
มาหางานแล้ว
แม่ เออไม่ได้หางานเลยครับ
เชิญนั่งครับ
โรงละครของครูนะโอ้โห
จะได้ให้
ใหญ่เหลือเกินผมวิ่งตามดูซะเหนื่อยเลยอะครับ
ขวัญล่านั่งก่อนนั่งก่อน
อ๋อ นั่งนั่งกันไม่
สวัสดีครับครูสวัสดีครับ
อ่าจ้าสวัสดีครับสวัสดีอ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ้านายผมเจ้านาย
ครับ อ๋อ
นี่คือคุณเทพเจ้านายผม
จะมาหาไปแก้บนแล้ว
ไม่ได้หาครับและนุ่น
จะได้ให้เด็กมาทำสัญญา
นุ่นนุ่นเมียเจ้านายผมครับ
อ่าครับสวัสดีครับคุณผู้หญิง
ครับ
เมียผมเออเจ้านายผมนี่เพิ่งเรียนจบครับ
อ๋อ
พอเรียนจบ
ครับเพิ่งเรียนจบครับ
พอเรียนจบปุ๊บมีเมียปั๊บไม่ได้หากินเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลยครับ
ครับไม่ได้เลี้ยงใครเลยไอ้เที่ยง มึงจะพูดอะไรขนาดนั้น
พอดีมาดูละครเกิดชอบแพรวจันทร์เข้า
ครับ
ถูกอกถูกใจ
อ๋อ
คือคืออย่างนี้ครับครูคือภรรยาผมคุณขวัญร่า เออเวลาผมไปทำงานน่ะขวัญร่าเขาอยู่บ้านคนเดียวครับ ก็เหงาก็อยากมีเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนสักคนหนึ่งพอดีภรรยาผมเขาถูกชะตากับคุณแพรวจันทร์นะครับ
อ๋อ
ก็
แล้วไงครับ
เอ่ออยากได้คุณแพรวจันทร์ไปอยู่ที่บ้านคือเป็นน้องสาวของภรรยาผมอีก เหมือนคือเหมือนพี่น้องกันเลยนะครับ
อ่าคุณคุณผู้ชายครับไอ้คุยกับผมนะคุยได้ แต่ว่าเจ้าตัวเขาจะยอมไปกับคุณหรือไม่ผมต้องถามเขาดูก่อน
ลองเรียกมาถามเลยฮะเรียกมาถามเลย
อ่า อ่าพระ พระพระจันทร์เลยพระจันทร์
อ่ะ
อ่ะมาพอดีเออมาลูกมาเออนั่งไหนนั่ง
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คือมันอย่างนี้
ยังไงคะครู
มันอย่างนี้ลูก คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงสองคนเนี่ย เขาจะมาขอซื้อตัวเอง ไปอยู่ที่บ้านเขา
ครู
เออตัดสินใจให้ดีนะลูกนะ
เฮียเขาอยากได้
เออ
อืม
คือคือเราไปอยู่กันแบบพี่แบบน้องนี่แหละครับ
ฮะ
เออไม่ไม่มีอะไรอย่างอื่นแอบแฝงอยู่
ฮะ
ทีนี้ไปอยู่กับผมกับภรรยาผมขวัญร่าน่ะรับรองสบายนี่ดูดูตัวอย่างนี่ครับ
สบายสบาย ดูผมเป็นตัวอย่างเลยนะ
เนี่ย
ฮะเป็นไงครับ
นี่ตอนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆนะครับ
เป็นไงครับเป็นไง
มีเสื่อผืนหมอนใบมาเลย
ครับมี
โอ้ตอนมาที่แรกนะฮะ
ครับ
แล้วอยู่ต่อไป
อยู่ต่อมานี่ตอนนี้เหลือแต่เสื่อและหมอนไม่มีแล้ว
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
ก็เปียกฝนฝนตกก็เปียกไงเรา
นะแพรวจันทร์อย่าปฏิเสธพี่เลยนะ
จะว่าไงลูก
นะ
ไปเหอะหน้าครบสองผัวเมียเนี่ย คนหน้าครบ
ครับลองครบดูก่อนครับ
ก็ไม่มีใครครบแล้วนอกจากเราสองคนนี่แหละ
ไอ้เที่ยงมึงนี่ออกมาเลยออกมาเลย
เออ
อะ
ครู
ออกมา
จะช่วยพูดให้
ถ้าหากว่าแพรต้องไป
อ่าฮะ
แล้ว ใครจะเล่นละครให้ครูละจ๊ะ
ก็คงจะเป็นครูต้องเป็นพระเอกเอง มันอย่างนี้นะ
ครูก็เอาอย่างนี้สิไม่มีแพรวจันทร์ครูก็
อืม
ไปหาลิงมาหัด
ถ้าตามดังที่คุณชายว่าผมกลับไปทำโต๊ะจีนดีกว่า เออแพรวจันทร์เลย หนูจะไปน่ะครูไม่ว่า นะ ถ้ามันมีทางที่จะก้าวหน้าไปมากกว่าอยู่กว่าครู ก็ไปเถอะลูกเอ้ยเพราะอาชีพเต้นกินรำกินนี่มันก็ไม่มีอนาคตอะไร ถ้าแก่ตัวไปจะลำบากเหมือนครูนี่แหละ
เอาเถอะครับครู เอาไว้ผมก็จะพาแพรวจันทร์มาเยี่ยมเยือนแล้วก็จะมีสินน้ำใจ ให้ครูเป็นประจำเลยก็ได้ครับ
อันนั้นไม่ไม่จำเป็นแล้วครับคือ
เที่ยงจัดการด้วยนะ
แล้วผมจะเอาของมาให้ครูครับ
อ่าขอบ
เดี๋ยวจะอยากได้อะไรก็จะเอามาส่งให้นะครับ
อ่าขอบคุณครับ
เออถ้างั้นผมก็จะขอลาครูเลยนะครับ
อ่าครับครับ
<laughs> ลาเลยนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเข้าไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ไปเลย
ไปจะลูกแพรว
อย่าลืมนะเจ้าแพรวจันทร์
จะไปแล้วมีอนาคตถ้าวันใดลำบาก นึกถึงครูจะกลับมาอยู่กับครูอีกครูยินดีต้อนรับนะลูก
มาอยู่กับพี่เนี่ยสบาย
บุญรักษาลูก โชคดีนะลูกนะ
รักษาตัวด้วยนะ
ขอให้ร่ำให้รวย
ครูเสียใจเหรอครับ
เปล่าเด็กมันจะไปดีแล้ว
ให้เด็กมันมีอนาคต
โชคดีนะลูกแพรว
ไปที่จ้าแพรวจันทร์ไปอยู่กับพี่นะ แล้วตัวเธอจะสบายทุกอย่างจ้ะ
พ่อ ยาที่ผมให้อ่ะ พ่อน่ะกินหรือยังยาแก้ไออ่ะ
ทวนเอ้ย
มา เฮ้ย
มันแทบจะไม่มีประโยชน์สำหรับพ่อแล้วยา
ยังไงพ่อก็ต้องกินนะพ่อนะ
เฮ้ย พ่อ พ่อไปเร็วๆเข้า
ทัด
พี่พี่ทวน
ไปไหนลูก
ไปไหน
เขาเข้าไปหาหมอเร็ว
โธ่ลูกเอ้ยจ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆทำไมพ่อ
ใจร้อน จะไปยังไงล่ะลูกเงินสักบาทพ่อไม่มี
ไม่ต้องห่วงแล้วพ่อจะมาทนไออยู่อย่างนี้ได้ยังไงเล่า
หมอเดี๋ยวนี้ค่าอยู่ค่ายามันไม่ใช่ยาไทยมันยาฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งอะไรก็ฉันจะพาพ่อไปหาหมอจนได้พ่อไม่ต้องกลัวแล้ว
ไอ้ทัศ พี่ไม่มีตังค์แล้ว
ไม่ต้องไปหวั่นไหวเงินนะมีแล้ว
มีแล้วเงินน่ะ
ไหนวะ
ไหน ฮะ ไอ้ทัด ไอ้ลูกชั่ว โธ่ ทัด
พ่อ
แกบอกพ่อมา บอกพ่อมาเดี๋ยวนี้ว่าแกไปเอาเงินมาจากไหน ลูกเอ้ย นี่มันเงินในซองผ้าป่า พ่อนะตั้งแต่หนุ่มจนแก่ แม้แต่เฟืองสลึงพ่อไม่เคยลักขโมยใคร หลังของพ่อสู้ฟ้า หน้าของพ่อสู้ดิน หากินอาบเหงื่อต่างน้ำ พ่อไม่เคยสอนให้เจ้าลักขโมยใครเขา จำไว้นะลูก ถ้าจะเอาเงินนี้มารักษาพ่อ ให้พ่อตายซะดีกว่า
พ่อ
ครับใจเย็นเถอะครับพ่อ
ฉันไม่มีเงิน ฉันหาเงินไม่ได้ ฉันก็เลยต้องทำนะพ่อฉันอยากให้พ่อหายอ่ะ
แกรู้ไหม ว่าเงินนี่นะเขาจบศีลจบทานมาแล้ว เงินเขามาทำบุญ เองไปลักไปฉกเขามาเพื่อจะเอามารักษาพ่อ จำไว้นะลูก นี่คำพูดของพ่อ เอ็งเอามาจากไหน เอ็งเอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้ ถ้าหากเอ็งไม่ทำ เอ็งกับพ่อตัดพ่อตัดลูกกัน แล้วถ้าพ่อตาย เอ็งไม่ต้องมาเผาผีพ่อจำไว้
พ่อ
ไอ้ลูกชั่ว
พ่อ
ไอ้ทัด ไอ้แล้ว ไอ้
พี่ทวนไอ้ทันมันหวังดีนะพี่ทวน
ไอ้ทัด พี่ไม่เคยตบหน้าเองเลย พี่พยายาม ฟังคำสั่งสอนของผู้เป็นพ่อ แล้วก็มาสอนมึง ให้มึงน่ะเป็นคนดี ถึงมึงจะต่อยมวยกูก็ปิดบังพ่อมาตลอดไม่ให้รู้ แต่มึงทำแบบนี้ มึงอยากให้พี่นะตัดน้อง
พี่จะตัดน้องตัดพี่กับฉันได้เหรอ ฉันทำไปเพื่อพ่อนะ ฉันไม่มีเงินจริงๆฉันจนปัญญาฉันอยากให้พ่อหาย
แต่ไม่ใช่วิธีนี้ ไม่ใช่วิธีสกปรก ถ้ามึงอยากจะให้หายให้พี่นะหายโกรธให้พ่อนะหายโกรธไป มึงเอามาจากไหนเอามาจากบ้านใคร มึงต้องเอาไปคืนเขาบ้านนั้นไป
ไม่ได้นะพี่ฉันไปไม่ได้แล้วตำรวจรู้จักฉันแน่เลยนะ
ที่มึงทำอ่ะทำไมมึงไม่คิด แต่ตอนนี้มึงกลับมาคิด
โอ้พี่
ไป กูต้องมึงไปคืนเขาให้ได้
พี่ทวน
ไอ้ทัด
ฉันกลัวตำรวจจับนะพี่
กูบอกมึงแล้วไง ก่อนที่มึงจะทำ
มึงเชียว
มึงมาโทษกูกูบอกมึงแล้วบอกให้แจกเงินก่อนแจกเงินก่อนมึงก็ไม่
ไอ้ทัน
ไป
เชื่อกู
ตอนที่มึงจะทำทำไมไม่คิดแต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วกูจะเอามึงไปคืนเขาไปเอาเงินไปคืนเขาไปหน่อยมาดิ
พี่ปะโถ ถูกจับและถูกขัง
ไม่ได้
อย่าไปพี่ทวนอย่าไป
ไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย
นั่นน่ะสิเราจับไม่ได้เลยว่าใครเอาไป
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
มานั่งนึก ให้เสียดาย ไอ้โจรจังไร ไล่ฆ่า มาขโมย พุ่มผ้าป่า เสียแรงที่เค อุปถัมภ์ คงเป็นพวกอะ มนุษย์ ที่ชอบขุด ดินวัด ชอบขุดอิฐ มาแรกอัด มากินกัด กืนกล้ำ
บาปคือสิ่ง อกุศล ออกมรรคผล ทางผิด ถูกนิวรณ์ก่อนชีวิต ชอบเสพติด ไฟต่ำ
บาปคือสิ่งโสโครก ไม่ควรชะโงกไปหา พระท่านเรียกอกุศลา มนุษย์ก็ยังบ้า ระห่ำ
และจับตัวไม่ได้ซะด้วย
เห็นทางนรก อยู่เป็นเทือก มนุษย์ ก็ยังเสือกชอบทำ
เจ็บใจเหลือ
ยังไงดี
พ่อนึกไม่
เกิน
ล่ะคะเนี่ย
ถึงเลย ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับพวกเราได้
คนใจบาปหยาบช้าอย่างเงี้ย ตายไปต้องตกนรกแน่ๆเลยค่ะคุณพ่อ
เงินทำบุญแท้ๆเชียวนะเนี่ย
เวรกรรมจริงๆลูก มันก็ไม่นึกถึงเลย ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะที่เขาร่วมทำบุญมาน่ะ
มานี่ ปะโถ
มันทำแบบนี้ทำได้
ทีอย่างนี้กลัว
ก็จริง
อย่างไร
มาเลยมาเลย
สิคะท่าน
ใจมันบาปจริงๆนะครับคุณพ่อ
หนีให้ติดคุกสมุจะได้เข็ด
แล้วเราจะไปตามหาที่ไหนได้ล่ะลูก
มานี่มานี่
ไม่รู้สิครับแม่
ไม่จริงๆไม่น่าจะพาพวกฉันมาเลยอะซองก็ส่งมาทางพัสดุไปรษณีย์ก็ได้
ไม่ได้ อีตอนทำทำไมไม่คิดฮะ ที่ตอนนี้จะมากลัวติดคุกติดให้เขาขังลืมไปเลย
โอ้พี่แกไม่สงสารเขาว่าไงแล้วก็น้องกันนะพี่ทวน
ทำไม เฮ้อน้องเอ้ยเราเป็นลูกผู้ชายกล้าทำก็ต้องกล้ารับโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาเพื่อ เดี๋ยวเขาจะไม่เอาเรื่องก็ได้
แกรับแทนเขาทีนะ
ไปไป เฮ้อ
คุณพ่อเดี๋ยวคอยดูนะคะ
ไม่ได้มานี่มานี่
ถ้าหากว่าไอ้คนขโมยนะเกิดจับได้แล้วก็
โอ้พี่ตวนฉันอายเขาอะ
หัวจะแบะแผลตัวต่างหากด้วย
มันต้องอย่างนั้นสิลูก
ใจเย็นๆน้อง
ไปไปไป
คอย
เอา
ไปครับ
ดู
ให้เข็ดพวกเนี้ย
ครับครับ
ปะโทเดี๋ยวพัดหลังมือ
แม่ได้เจ็บใจจริงๆ
อ้าว
เป็นแผลนะไม่ใช่น้อยนะพี่
เชียร์
เออ
ไอ้ทวน
ครับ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 สวัสดีครับ
มีธุระอะไรอ่ะ
เออคือมีครับผมเอง เออ
ฮะผมเองอะไร
คือได้ข่าวแว่วๆชาวบ้านก็พูดกันว่าพระป่านะถูกปล้นไปเหรอครับ
พวกมึงไง
เออ คือคือคือก็มีมีส่วนครับ
มีส่วนยังไง
มันยังไงกันเนี่ย
หรือว่ามึงรู้ว่าไอ้คนเอาไปน่ะมันเป็นใคร
เออ เออ
ลูกเต้าเราใคร ญาติพี่น้องมันอยู่ที่ไหนมันทำไมไม่สั่งสอน
เออสั่งแล้วมันไม่จำครับท่าน เออสั่งสอนแต่มันยังไงยังไงมันก็ไม่จำตอนนี้ผมพามาด้วยครับ
พามาด้วย
ครับ
ไหน
เฮ้ยไม่ มาโถเอ้ย ที เดี๋ยวติดคุกหัวโตลงโทษหนักจะได้กลายเป็นเบามามานี่ครับ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่ใครเลยครับ
เออ
คือเจ้า เจ้าเจ้าทัศน์น้องผมเองครับ
นี่น้องมึงเองเลยทวน
ขอโทษครับ
ผมไหว้ครับ
มาใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องกลัวฉันหรอก
อ๋อที่มา
สั่น
ขโมยเอาเงินพระป่าไปเมื่อวันก่อนเนี่ย
มีความจำเป็นนะครับ
มีความจำเป็น
บอก
จำเป็นเรื่องอะไร
บอกไม่ใช่เรื่องอะไร
ผมจะเอาเงินไปรักษาพ่อนะครับพ่อ
หน้าตาก็ดี
ไม่สบายครับ พ่อผมป่วยครับ
แล้วเอาเงินไปนะเอาไปใช้บ้างหรือเปล่านะ
ยังไม่ทันได้ใช้ครับ
ไหนล่ะ
นี่ครับ
ดูสิ
อยู่ครบหรือเปล่าคะท่านเนี่ย
หนู ดูสิลูกอยู่ครบหรือเปล่า
น้องลองนับดูซิว่าครบไหม
ได้มาแล้ว ไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยเถอะไอ้คนขี้ขโมยน่ะ
นี่ลูก
แกใช่ไหม ฉันอยากจะรู้นะว่าเลือดของแกมันเป็นสีแดงสีดำไอ้คนชั่ว
สารพี นั่น
เฮ้ย
สารพี นั่นไงละเมื่อตะกี้ยังโมโหเขาอยู่เลยพอเห็นหน้าเขานิดเดียวอ่อนเลยไง
อะไรกันละลูกมีดพระ
ก่อน
สมพรเก็บที่ลูก
คือความจริง ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้
เอ็งนี่เปลี่ยนใจง่ายจังนะ เห็นไอ้คนเป็นโจรก็ ถูกชะตาหรือไงลูกนี่
ผมไม่ได้เป็นครับ
มึงไม่ได้เป็น แต่น้องมึงเป็นเมื่อตะกี้นี่มึงบอกกับกูว่าใครไม่ค่อยสบายนะ
พ่อชื่นพ่อของผมเองนะครับ
ไอ้ชื่นพ่อมึงไม่ค่อยสบายมึงทำไมไม่บอกกูตอนนี้หายยังเนี่ย
เออจริงด้วยเป็นไงบ้างแต่ชื่นน่ะฮะ
มีเงินจะรักษา
อีหนูเอาเอาเงินน่ะมาก่อนลูก
เงิน
เอาเงิน
พ่อ
เงินที่พ่อฝากไว้น่ะ
เงินทำบุญยืมได้เหรอพ่อ
เดี๋ยวให้ให้มันไปก่อนมันไปรักษาพ่อมันเดี๋ยวไปเอาในบ้านนู่น
แม่ใช้ให้ลูกมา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 
เอา เอาเงินนี่ไปให้พ่อมันก่อนเลย
ครับเงินมากมายงี้ผมรับไม่ได้หรอกครับ
เฮ้ย
ขนาดรับไม่ได้เนี่ย
หยิบมับเชียวนะ
ได้บอกรับไม่ได้แล้วรีบเลยมึงอะ
เขาเกิดไม่ให้คือละพ่อ
ยังไงเนี่ย
แล้วทำงานการอะไรบ้างหรือยังอะไรเองอะ
ยังไม่มีงานเลยครับ
ยังตกงานอยู่ครับ
ได้เมียต่างชาติไง
คือคุณแม่ทัวร์นานาชาตินะครับ <laughs> ตอนนี้ชกมวยเลิกแล้วครับอยากจะเลิก
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน มาทำงานอยู่ในบ้านฉันซะเลย
ก็ดีครับ
ดีไหม
ดีครับ
ดีครับทำไมตาชะมอยเป็นไงล่ะฮะ
เฮ้ย ให้มันรู้นะว่าของใครเป็นของใคร อย่าถือว่าเป็นนักมวยนะเดี๋ยวสิเดี๋ยว
ทวนแก
แหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนศอกเดี๋ยว
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ขาดเหลืออะไร
เออ
บอกกับอีหนู
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งตัว
ครับ
อาหารการกิน
ครับ
เงินทองอีหนู
ค่ะคุณพ่อ
ถ้าเขาจะเอาให้เขาเอาลูกนะ
อะ
คุณพี่
ฮะ
คุณพ่อพูดยังไง
พูดยังไงคะเนี่ย
พ่อพูดยังไง
ก็จะเอาอะไรที่เขาต้องการมุ้งหมอนเสื้อผ้าเงินทองให้เขาเบิกไปก่อนเลย
อ๋อ ค่ะคุณพ่อ
ใจหายหมดเลย
แล้วคุณพ่อครับ
ฮะ
แล้วคนนู้นเอาได้ไหมครับ
ฮะ
ไม่ผมจะเอาอะไรจากเขาได้มั่งไหมครับ
ได้เดี๋ยวเองก็บอกกับเขาเองก็แล้วกัน
พูดจา
ตามสบายเลย
ขอบคุณมากครับ
ตามสบายนะหนูเดี๋ยว
จ้า
ค่ะ
พ่อไปพักก่อนลูกนะ
ค่ะคุณพ่อ
เพราะว่าปีนี้ไปวัดไม่สนุกเลยไปทันได้ไหว้พระเลยแหมไปแม่ไปสวดมนต์ในห้องกันดีกว่า
ไปค่ะคุณพี่ ขยันสวดมนต์จริงๆนะคะคุณพี่เนี่ย
เนี่ยสารพี
อะไรอีกล่ะมองหน้าอีกละ
พี่ให้คุยแค่แป๊บเดียวนะ
รู้แล้วนะ ไม่ต้องกลัว
มองจังเลย
พอให้ของที่เขาต้องการเสร็จแล้วก็รีบกลับเข้าห้อง
หรอก จ้าฉันรู้แล้วจ้ะพี่
ฝากดูน้องฉันด้วย
ทัด เฮ้ย
พี่นี่ความจริงนะ
อะไร
แกนะเป็นพี่นะเป็นลูกคนโตนะพี่นะ
ทำไม
พ่อป่วยพ่ออะไรนี่แกเอาเงินไปรักษาพ่อ
เฮ้ยนี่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 ไอ้ทัด
อะไรนะ
นี่เองไม่ติดคุกก็ดีแล้วมันเป็นหน้าที่ของเองที่จะต้องเอาเงินรีบไปรักษาพ่อ
พี่ทวน
ทำไม
แกก็ไปก็ได้
เฮ้ยไม่ได้หรอกนี่ ไม่รู้ของใครไม่ของใครเฮ้ยเดี๋ยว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 
หืม ตาเขียวเจ้าแก
เดี๋ยวนักมวยถูกเตะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปก็ได้
ไป
ไปก็ได้ โถมีความรักขึ้นมาแล้วสิ
คุณหนู จ๋า เดี๋ยวไปมั่งนะ ไปไหนแล้วอย่าเพิ่งไปสิไหนๆก็อยู่ก่อนสิ
ไม่กล้า ใจละบึกบึก เออ คิดว่าข้างหลังบ้าน ได้ข่าวว่านกดุเหรอ
หืม
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ คือหลังบ้านน่ะได้ข่าวว่าสุนัขดุเหรอจ๊ะ อยากไปเห็นไอ้ตัวดุช่วยพาไปหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ พาไปพาไปได้แหมไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะ
เจ้าสาว สารพิง รัก ของพี่ ไม่เหตุ พอหลงเสน่ห์ นางแน่ เธองามเหมือนเพชร น้ำหนึ่ง พลอยเพทายไพฑูรย์ ช่างงาม สมบูรณ์รูปแบบ มณีนิล ทุกถิ่นแถบ ยังงามแทบ ไม่ถึง
ขนาดนั้นเชียว
ถ้าเจ้าเป็นตาล สูงเพียงดอม ทวนจะขอน้อง เกี่ยวดึง
นี่ ใครอนุญาตเนี่ย
ไม่มีใครเห็นเนี่ย ไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่ง
นี่ฟังคำของพี่ทวน
ทำไมจ๊ะ
มาเอ่ยสำนวน มาทูรส
ถ้าเขาเห็นแล้วเดือดร้อนเลย
ดังอ้อยหวาน น้ำตา สด อร่อยรส สุดซึ้ง สารพิงขอปฏิเสธ
ทำไมจ๊ะ
ไม่ขอเป็นเพชร ประดับ ขอเป็นบุพภาที่อาภัพ ที่อยู่คู่กับ ฝูงผึ้ง
คำพูดระมูลขอทูลเถิด ฟังแล้วให้เกิดอรรถรส เจ้าทวนมันอยากจะสด ขอดื่มเพียงหยดน้ำผึ้ง ดื่มเนี่ยดื่มได้ไหม
ดื่มมาดื่มได้แต่ว่าดื่มไปแล้วดื่มไปมากๆจะเบื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เบื่อหรอก เจ้าทวนขอเป็นพญาผึ้ง วันนี้ขอตรึงบุพา
โปรดลบคำแบบธรรมดา พี่อย่าพึ่งคว้าจับดึง
เจ้าเป็นโกสูง ในสระ น้องอย่าได้ปฏิเสธ
น้องอยากให้ดึง ให้เด็ด แต่กลัวจะเอ็ด อึง
โอ้ดอกเอ๋ยดอกบัว โอ้ดอกเอ๋ยดอกบัว เจ้าไม่ต้องกลัวระบม
พี่หยุดบีบ เดี๋ยวกรีบระบม
ไม่เป็นไรหรอกนะ
แววเสียงอารมณ์ก้นบึ้ง
แล้วอุ้มบัว ขึ้นมาแบก
หนักเปล่า
จะจูบให้แหลก ข้าบึง